สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Samsung S9 Plus นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ Samsung S9 Plus เนี่ยมันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมานะคะ พอมันโป่งเนี่ยมันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ นี่นะคะฝาหลังตัวนี้นะคะอ้าออกมาเลย พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บเนี่ย มันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็ว หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะคะ ส่วนแบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยที่ทางร้านใส่เข้าไปเนี่ย จะสังเกตได้ว่าแบตเตอรี่มันจะเรียบนะคะ มันจะไม่มีรอยขรุขระนะคะ มันจะไม่บวม เพราะว่าเซลล์ข้างในมันสภาพปกติดีอยู่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เซลล์มันเสื่อมสภาพมันก็จะบวมๆมีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสามารถใส่ฝาหลังได้ ติดฝาหลังได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Samsung S9 Plus นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ